อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งช่วยด้วยหน้าประตู กูโดนดันกูโดนดัน
You have entered an enemy-controlled area. Leave now. You have been spotted.
บิดหรือ Montage วะ
เดลิเกต
Last chance.
ทัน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 
Breaking your ally wasn't very challenging, but I found ways to have fun.
เสียสละตัวเองละเฮีย กูฆ่า Montage แล้วพวกมึงละ อ่ะจบแล้วไอ้เฮีย
ไม่เข้าวะ
เฮียแล้ว
แม่งไม่โดดอ่ะ โล่
Where are they?
ถอก
Run, but you can't hide.
Op 4, last operator standing.
โบไปโบ
ออกไม่ได้อ่ะเนี่ย
ทำไมบูมมันออกวะ
Hostiles eliminated.
ไม่ติดโล่เนี่ย
ถอก
แล้วไม่วิ่งเข้ามาช่วยผมวีนไว้
นั่นดิ
มีนักเตะเข้ามา
Remain in this zone, you will be
มึงจะตายได้ยังอะ
แต่โคตรยากเลย อะไรจะตายวะ
มีตัวนึงเล็ง
กูจะตาย
Controlled area. Leave now.
เฮ้ยแม่อู๋ดาวตัวนึง
ถูกไหมเนี่ย
ยิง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 
You have been spotted.
เหี้ย
If you detected by hostiles, your location has been compromised.
ไอ้เหี้ยลูกซองเหลือนัดเดียวสัตว์
มึงโดดตรงที่กูโดดดิออกไปโดดตรงที่กูโดดเอาละไอ้ปอนอ่ะ
มันจะไปยังอะ
You will be detected if you remain in this area. Op 4, last stop standing.
Ow.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
ออกมาทำไมเนี่ย
Op 4 eliminated. Mission successful.
กูเต่าวิ่งออกมาไอ้เนี่ยปิ้ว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 
เนี่ยเราโดนตกน้องปอย
Changing mags.
ม่อนม่อนไปทางมึงแล้วม่อนใกล้มึงละ กำลังจะเข้าละ ไปไหนแล้ววะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มันลองนั้นแหละ
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted. 1 Op 4 remaining.
จริงเหรอ
อะไรนะ Potato PC everywhere บอลพิมพ์ดิ
กูเอง
หามัน
ไม่มีหรอกกูแปดไปงั้นอะ
ทันไหนวะ โอ้ย
ตอนนี้กูแปดไปงั้นอะ
คนแปด
เครื่องไม่ดังวะทำไมเครื่องไม่ดัง ทำไมเครื่องไม่ เนี่ยดังวะ เดียวบนหัวเราอะ
ลง
Device is going dark.
มึงเอาอะไรให้เบสเปิดเหรอ
เบสเปิดแล้ว
มันติดรูปอะเต๋เนี่ยรูปแม่งหล่นลงมา มอนไอ้ควายเหอะเบสแน่
ยิงอัดไดมอนเลย
เฮ้ยมีตัวมา ข้างๆมึงอะ อีเหี้ยไอ้ตี
แม่งนั่งข้างเลย
ไอ้ควายเหอะ
เป็นตัวแรกของตัว
Op 4 neutralized.
มึงปล่อยให้
ได้
มันยิงถึงเหรอ ติดเลย
เดี๋ยวตาย
เนี่ย
ติดอะไรเนี่ย
ทำไมมันห่างกันนะ
ติดอะไรของมึงเนี่ยมึงยิงอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เข้าไปมอน
หน้ามึงไงอยากจะ
หลบกูเปิด
Op 4 last stop standing.
ตายเลย
Op 4 neutralized. Mission successful.
เฮ้ยเอา
10 0 0 0ว่ะ
Proceed to biohazard container location.
บูมโดดแล้ว
โอ้ย
กูรู้ว่า
ไอ้สัตว์มีคน มีคน
เรียกกูงงไปมันยิงเหี้ยอะไรอย่างกับช็อตกันด้านหลังกูเลย
ปอนปานี่หน่อยปอนเร็ว
งงเดี๋ยวมึงไปไหนต่อดิ
เย็ดแม่เหลือรูเดียว โอ้โห ยิงไปทั้งหมดเลย
ตีกูไม่คิดว่าเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่ในการเปิดรูตรงนี้ว่ะ ปอนรูแล้ว
เดินจีโฟไอ้เหี้ย
ได้ก็
เหี้ย
เฮ้ยรูเดียวมีตรงนี้ เนี่ยไอ้ โดนศพปะวะกูยิง
Neutralize the threat.
เบส เบส
The container.
เบสไม่ดีโหลดโด
Op 4 neutralized. Mission successful.
มันก็ไม่ยิงกูด้วยกูไม่เห็นด้วยเหี้ย
ดูดิกระสุนเกินเบสเราไม่เห็นเลย
แม่งวางโลบัก
ไปคนละทางแล้ว โอ้โดนหลัง อ๋อ
อุ้ยเฮียแม่งพีคอยู่โวยเหอะ ไม่น่าเล่นเลยเฮีย
น้ำมันเกนเบส
อยู่ในไซส์
โอ้ยเฉียวหัว
สู้ไม่ได้ลองโทฟี่อะจริงๆเบลิอุสว่ะ เฮ้ย เฮ้ยขวาไอ้บูม
อะไร ไหนวะ
มันเห็นยังเห็นขวายัง
วิ่งโดนเคมอ
มันเกิดอะไรขึ้นกับไอมอนไก่ฟุก
เอ้ยฟุกเก็บสามได้ไงวะ
กูงงมากเลยเฮียมันยืนซ้อนกันหรืออะไรวะ
Shock drone going live.
ไหนวะ
นั่นแหละทางนั้นแหละแต่ไม่รู้อยู่ไหนเออ
นี่เหรอ
เฮ้ยมันมีฟอสนะเว้ยทางข้างหน้าทางเข้าอ่ะ มันไม่มีมัน กูแท็กให้กูแท็กให้ กูแท็กได้
ฟุกเรา 10 ทีฟุก10
แท็กไม่ได้
ที100
เจอแล้วอยู่ในครัว
ฟุกอยู่ในครัวฟุกอยู่ในครัว
Op 4 operator standing.
บูมแมทบูม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบูมอย่าเพิ่งใจเย็นบูมใจเย็น
อยู่ในครัวเลยเฮีย
บูมรอพุทธพร้อมกูรอพุทธพร้อมกูมีโดนไหมเหลือโดนไหม
บูมบูมบูมกระโดดกระโดดโดนให้มันแท็กได้หน่อยดิ
บูมใช่โดนนะฮะ
โอ้กระโดดปล่อยโดนบุ๊
<laughs> โอ้ย
อุ้ย เอาละ ไม่เห็นแล้วนะไอ้เหี้ยมันแอบอยู่อะแท็กไม่ได้
ช็อตอีก10 ที
Secure the room. Protect the bio container.
ตายแล้ว
Stop securing.
เลย
Op 4 eliminated.
ไอมอนไปไหนวะ
มอนขี้นานเกินเนี่ย
ตัวรีมูฟเลยเหี้ย